Hello everybody.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา The Yers ครับ
บูมตีกลองครับ
โบ๊ทเบสครับผม
อูครับร้องครับ
ต่อคีย์บอร์ดครับ
ต่อกีตาร์ครับ
ก็วันนี้ช่วง One Night Stand นะครับ กับรายการบุรีรมย์นะครับ The Yers จะพามาดูเบื้องหลังการแสดงสดนะครับ เราจะหิ้วชาวบุรีรมย์ไปกับ The Yers ครับ เจอกัน
ระหว่างขับรถฉันหมดแรง ไม่มีเหลือไม่มีแม้
Um, um. Hello, hello, hello.
ยังไม่ต้องการได้ยินเสียงคำปลอบใจ ในวันที่เธอได้มาทิ้งตัวฉันไป ยังจดจำเอาไว้ และตอนนี้ก็ยังพยายามจะซึมซับมันเอาไว้ ยังพยายามจะหล่อเลี้ยงความเสียใจ ให้เป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยไป รักฉันต้องมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบางคนชีวิตจะต้องทนอยู่กับความเสียใจ ซ้ำยิ่งร้องไห้อยากรู้ว่าบาดแผลมันจะเจ็บแค่ไหน ยินดีให้ความรักมันตายยินดีให้ชีวิตต้องพังทลายจะปล่อยให้มันเจ็บช้ำจะปล่อยให้มันตอกย้ำให้น้ำตามันไหลตลอดเวลาชีวิตที่ไม่มีหวังจะขอลองดูสักครั้งที่สุดมันจะทุกข์ทรมานสักเท่าไร จะอยู่กับความเสียใจ ลึกลงไปถึงตาย พยายามจะซึมซับมันต่อไป พยายามจะหล่อเลี้ยงความเสียใจ ให้เธออยู่อย่างนี้เรื่อยไป รักฉันต้องมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบาง คนชีวิตเธอต้องทนอยู่กับความเสียใจ ซ้ำยิ่งร้องไห้อยากรู้ว่าบาดแผลมันจะเจ็บแค่ไหน ยินดีให้ความรักมันตายยินดีให้ชีวิตต้องพังทลายจะปล่อยให้มันเจ็บช้ำจะปล่อยให้มันตอกย้ำให้น้ำตามันไหลตลอดเวลา ชีวิตที่ไม่มีหวังจะขอลองดูสักครั้งที่สุดมันจะทุกข์ทนมาสักเท่าไหร ที่อยู่กับความเสียใจ ไม่ลึกลงไปถึงตาย รักฉันต้องมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบางคนชีวิตเธอต้องทนอยู่กับความเสียใจ ซ้ำยิ่งร้องไห้อยากรู้ว่าบาดแผลมันจะเจ็บแค่ไหน ยินดีให้ความรักมันตายยินดีให้ชีวิตต้องพังทลายจะปล่อยให้มันเจ็บช้ำจะปล่อยให้มันตอกย้ำให้น้ำตามันไหลตลอดเวลา ชีวิตที่ไม่มีหวังจะขอลองดูสักครั้งที่สุดมันจะทุกข์ทนมาสักเท่าไหร ที่อยู่กับความเสียใจ แค่นี้ฉันยังไม่ตาย
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ จริงๆแล้วเป็นคนหนึ่งที่ชอบเสียใจแล้วก็อยากจะอยู่กับมันแบบว่ายาวๆอะไรเงี้ยครับมีความสุขกับ ความทุกข์ตรงนั้นประมาณนี้ฮะ
ยังไม่ต้องการได้ยินเสียงคำปลอบใจ ในวันที่เธอได้มาทิ้ง
ก็เพลงนี้มาจาก ผมนั่งคุยกับอาจารย์ที่แต่งสอนสอนแต่งเพลงที่มหาลัยครับ
จดจำเอาไว้
เขาเป็นคนชอบเลี้ยงอารมณ์เสียใจไว้นานๆเวลาแต่งเพลง
และตอน
เขาบอกว่าเขาเป็นคนชอบเสพติดความเจ็บปวด
เมื่อรักฉันต้องมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบางคนชีวิตเธอต้องทนอยู่กับความเสียใจ
พอได้ยินประโยคนี้แล้วรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างกับกับมันละแล้วก็เราเรามีเพลงที่ที่ ที่ทำค้างไว้อยู่ในคอมพิวเตอร์เฮ้ยมันมันมัน match กับไอ ไอดนตรีมันๆที่เราทำไว้พอดีเลยนี่ก็เลยออกมาเป็น เสพติดความเจ็บปวดครับ
ยินดีให้ความรักมันตายยินดีให้ ชีวิตต้องพังทลาย
เพลงของ The Yers เนี่ยถ้าเกิดว่าใครฟังตั้งแต่แรกเนี่ย เนื้อเพลงมันมันมันเศร้ามันมันผิดหวังแต่ว่าดนตรีมันมันไม่ได้ไป ทางนั้นแทบจะทุกเพลงเลย
อืม
แม้กระทั่งเต้นรำครั้งสุดท้ายด้วย
แอบมีความสว่างนิด
และตอนนี้ฉันทำสักเท่าไหรเปิดเสียงเพลงดังสักเท่าไหร
แล้วจริงๆแล้วคองก้ามันเป็นเครื่องที่เล่นยากเพราะว่ามันเรื่องของมือเรื่องอะไรเงี้ย
แต่ว่ามันแบบเป็นไออันคล้ายๆที่กีฬาสีตีเนี่ยเขาเป็น คนตีกีฬาสีอยู่แล้ว
สีอยู่แล้ว
เราสนุกกับการได้หาเครื่องดนตรีใหม่ๆ ให้เต่าเล่น อยากลองเอามาใส่ในเพลงของเราดูซึ่งมันสร้างความตื่นเต้นให้กับคนเล่นด้วยแล้วก็คนฟังด้วย
เมื่อรักฉันต้องมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบาง
ก็หลักๆจะเป็นพวกผมห้าคนซิงวงแล้วก็สลับกับอ่า symbolic ของความเจ็บปวดเช่นพวกดอกไม้ย้อมสีดำ อ่าบาดแผลที่มือหรือว่าอาการอะไร
คุยกันว่าเหมือนอยากได้
ตัวแทนความเจ็บปวดด้วย
แล้วก็อยากได้ อะไรที่มันแทนความเจ็บปวดใช่ไหมผู้กำกับก็เลยคิดมาครับ มีหมาร่วมอยู่ใน เอ็ม วี แล้วด้วยฮะเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยหมามันจะน่ากลัวขนาดไหนอะไรเงี้ยครับแต่พอมาถึง ไม่คิดว่ามันจะน่ารักขนาดนี้ครับเราก็เลยให้มันออกในมุมแบบ ไม่ต้องน่ารักมากขรึมๆนิดนึง
ก็ยังพยายามจะซึมซับมันต่อไป ยังพยายามจะหล่อเลี้ยงความเสียใจ
คือคุณต่อเนี่ยเตรียมกีตาร์มาแล้วไม่เหมาะกับชุด
อ่าฮะ
ก็เลยต้องต้องให้ทีม technician ที่น่ารักของเราเนี่ยกลับไปเอาที่บ้านผม แต่นารถตู้ไม่ไป นารถตู้บอก อะไรวะ ทำไมไม่ใช่ของให้ดีๆวะ สุดท้าย technician ที่น่ารักของผมครับชื่อคุณกุ๊กวะหล่อมากอะ
นะครับ
นั่งแท็กซี่ไปเอาเองครับ น่ารักมาก
นั่งนั่งแท็กซี่ไปเอากีตาร์ผมกลับมาให้อีกสองตัวครับ
ใช่เพื่อให้ match กับชุดของคุณต่อ
ใช่ครับ
ก็ตั้งแต่ The Yers ย้ายบ้านมาเนี่ยเข้ามาที่จินนี่เนี่ยเราก็ไม่ได้ทำงานเองเลยครับเราก็มีโปรดิวเซอร์มีคนเข้ามาแต่งเพลงให้หมดเลยเปรียบเสมือนเราเป็นเราเปลี่ยนจากวงดนตรีเป็นวงแบบวงบอยแบนด์ที่ขายหน้าตา เราซ้อมเต้นอย่างเดียวเราเราย้ายค่ายมาเราเรา เหมือนเราต้องเปลี่ยนการทำงานใหม่ ใช่ไหม
ดูดีต้องเป็นคนที่ดูดีแบบ
ใช่เราเราต้องเราเข้าฟิตเนสเราเราฝึกภาษาเกาหลีกับญี่ปุ่นอังกฤษให้เยอะ
ยาวกว่าตัว
แล้วก็เรื่องดนตรีนี่ค่อนข้างจะ drop ลง ง่ายๆเลยผมมองว่าคนที่คิดว่า The Yers เปลี่ยนไปเนี่ย ก็คือคนที่ เคยฟัง The Yers แค่คืนที่ปวดร้าวเพลงเดียว ไม่เคยฟังเพลงอื่นเลย คือคือก่อนที่คืนคืนที่ปวดร้าวจะปล่อยเนี่ย มันใช้เวลาของมันเองดอง
สี่ห้าปีได้อะ
ใช่แล้วก็มันเป็นเพลงที่เรียกว่า น่าจะคนฟังเยอะที่สุดในอัลบั้มแรก
ใช่
แล้วก็ แล้วก็คนก็รู้จักแค่เพลงนั้น คนไม่เคยฟัง Dance in the Dark คนไม่เคยฟังกล่องจดหมาย คนไม่เคยฟังรถไฟ แม้กระทั่งเพลงที่ถูกปล่อยมาเป็นซิงเกิลอย่างเทศกาลก็ไม่เคยฟัง แล้วก็คิดว่า The Yers มันคือแบบคืนที่ปวดร้าว
ที ระบายกับฟ้า นิทราหลับฝัน
ไม่รู้ว่าผมจะมีมีเหตุผลอะไรที่ผมต้องไปทำเพลงแบบแบบแบบคืนที่ปวดร้าวอีก มองลึกลงไปกว่านั้น เราจะเจอคนที่เขาเขารู้จริง ๆ ว่าไม่มีใคร ทำงานศิลปะให้ออกมาย่ำอยู่กับที่เดิม
ในคืนที่ฟ้าสว่างรักลอยผ่านทุกทุกอย่างที่เธอตามหา จบลงที่คำสัญญาที่เหลือแค่เพียงอากาศ
แล้วก็ฝากผลงานซิงเกิลที่ สอง ครับ อัลบั้มใหม่ของ The Yers ครับ เสพติดความเจ็บปวดครับ ไปหาฟังได้ตามโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือเคเบิลต่างๆครับ
แล้วก็สามารถดาวน์โหลดผ่าน
นี่
iTunes นะครับ เค เค Box แล้วก็ อยากให้ซื้อของแท้กันเยอะๆครับ สนับสนุนพวกเราด้วยครับ
มันตายยินดีให้ชีวิตต้องพังทลายจะปล่อยให้มันเจ็บช้ำจะปล่อยให้มันตอกย้ำให้น้ำตา
One Night Stand ในฉบับของ The Yers นะครับ คือคนนี้ครับ
คือผมนะครับ
ใช่ครับ คือคุณเต๋านะฮะต้องพบด้วยตัวเองครับ ถึงจะรู้
ไปถามว่าจะยังไง
ถ้าคุณมีโอกาส One Night Stand อย่าปล่อยให้หลุดมือ
อ่าอันนี้หมายถึงพูดกับผู้หญิงนะ <laughs> ไม่ได้พูดกับผู้ชาย
นึกว่าแบบเล่นสดกลางคืนอะไรอย่างงี้
อ๋อบุรีรมย์ไลฟ์โชว์สุดชิด
อ๋อ
ให้คุณสนิทกับศิลปินได้มากกว่าเดิม
ที่สุดมันจะทุกข์ทนมาสักเท่าไหรจะอยู่กับความเสียใจ ให้ลึกลงไปถึงตาย